ผู้บุกรุกที่ถูกจับกุมตัวได้ที่เซฟเฮาส์ของนายแก้ว คือชายวัยกลางคน รูปร่างกำยำใบหน้าบิดเบี้ยวด้วยความโกรธแค้น ทันทีที่ทาวินเห็นหน้าชายผู้นั้น หัวใจของเขาก็เต้นระรัวอย่างผิดปกติ จ่าสิบเอกวิชาญ ทาวินอุทานด้วยความตกใจ จ่าสิบเอกวิชาญคืออดีตตำรวจนอกรีตที่เคยเกี่ยวข้องกับคดีเก่าของทาวินเมื่อหลายปีก่อน คดีค้ายาเสพติดและฟอกเงินที่ทาวินเป็นผู้รับผิดชอบ และจ่าสิบเอกวิชาญคือหนึ่งในผู้ต้องสงสัยที่หลบหนีไปได้ ทาวินไม่คิดเลยว่าจะได้พบกับเขาอีกครั้งหนึ่งในสถานการณ์เช่นนี้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในฐานะผู้บงการในการพยายามปิดปากพยาน จ่าสิบเอกวิชาญถูกนำตัวมายังห้องสอบสวนที่สถานีตำรวจ เขาจ้องหน้าทาวินด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความเกลียดชัง ดวงตาแดงก่ำราวกับเพลิงนรก แก ทำไมแกไม่ปล่อยให้เรื่องนี้มันจบไป เขาคำรามเสียงต่ำ ทาวินนั่งลงตรงหน้าจ่าสิบเอกวิชาญด้วยท่าทีที่สงบและเยือกเย็น เรื่องมันยังไม่จบหรอกจา ตราบใดที่คนชั่วยังลอยนวล ทาวินเปิดภาพถ่ายเก่าๆที่มีจ่าสิบเอกวิชาญอยู่ในเฟรม พร้อมรอยแผลเป็นบนข้อมือที่เขาเคยจดจำได้ ผมรู้ว่าคุณเกี่ยวข้องกับคดีเก่าของผม และผมก็รู้ว่าคุณอยู่ในรูปถ่ายนี้ ทาวินชี้ไปที่ภาพของชายชุดดำที่มีรอยแผลเป็นบนข้อมือในรูปถ่ายเก่าที่ยืนอยู่ด้านหลังกลุ่มคนในรูป จ่าสิบเอกวิชาญหน้าถอดสี เขาพยายามจะปฏิเสธ แต่ทาวินไม่รอช้า เขาเปิดหลักฐานอื่นๆที่เชื่อมโยงจ่าสิบเอกวิชาญกับกลุ่มลัทธิผีฟ้า ทั้งข้อมูลการโอนเงินเข้าออกบัญชีที่ผิดปกติ การติดต่อกับบุคคลสำคัญบางคนในอดีต รวมทั้งการบันทึกการโทรศัพท์ที่เพิ่งได้รับจากเบอร์ที่จ่าสิบเอกวิชาญใช้ ทาวินยังได้นำข้อมูลจากสมุดบันทึกของลัทธิผีฟ้าที่บ่งชี้ว่าจ่าสิบเอกวิชาญอาจเป็นหนึ่งในผู้ที่เคยทรยศต่อพันธสัญญาของลัทธิ และพยายามจะปกปิดความจริงมาโดยตลอด คุณพยายามจะปิดปากนายแก้วใช่ไหมจ่า ทาวินถามด้วยน้ำเสียงจริงจัง เพราะคุณรู้ว่านายแก้วเห็นอะไรบางอย่างที่จะเปิดโปงความจริงทั้งหมด จ่าสิบเอกวิชาญนิ่งเงียบไปครู่หนึ่ง ก่อนจะหัวเราะอย่างบ้าคลั่ง แกคิดว่าแกทำอะไรฉันได้งั้นหรือสารวัตร เขาจ้องหน้าทาวินด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความเย้ยหยัน แกยังเด็กนัก แกไม่รู้หรอกว่าอำนาจที่แท้จริงมันซ่อนอยู่ที่ไหน ทาวินกำหมัดแน่น ผมอาจจะยังเด็ก แต่ผมก็มีหน้าที่นำความยุติธรรมมาให้ผู้บริสุทธิ์ ทาวินตัดสินใจเล่นไพ่ตาย เขาเปิดเผยเรื่องราวการหายตัวไปของคุณหญิงดารา และการเชื่อมโยงของปิ่นปักผมที่พบในค่ายฤาษีเข้ากับจ่าสิบเอกวิชาญ รวมถึงข้อมูลที่ได้จากหลวงปู่เสือ ที่บ่งชี้ว่าจ่าสิบเอกวิชาญอาจเป็นหนึ่งในผู้ที่เคยทรยศต่อพันธสัญญาของลัทธิ และพยายามจะปกปิดความจริงมาโดยตลอด เมื่อได้ยินเรื่องราวทั้งหมด จ่าสิบเอกวิชาญก็เปลี่ยนเป็นคนละคน ใบหน้าของเขาซีดเผือด เหงื่อการไหลซึมออกมาจากไรผม เขานั่งตัวสั่นราวกับเห็นผี ทาวินรู้ทันทีว่าเขาได้แทงถูกจุดสำคัญ และจ่าสิบเอกวิชาญจะต้องรู้เรื่องราวที่ซับซ้อนกว่าที่เขาคิดไว้มาก จ่าสิบเอกวิชาญเงยหน้าขึ้น มองทาวินด้วยแววตาที่เต็มไปด้วยความหวาดกลัว ยังไม่เคยเห็นมาก่อน มัน มันไม่ใช่ผมคนเดียว ผมแค่ทำตามคำสั่ง เขาพึมพำด้วยน้ำเสียงแผ่วเบา แต่แฝงด้วยความเจ็บปวด ใครคือผู้บงการที่อยู่เบื้องหลังคุณ ทาวินถามเสียงดังขึ้น จ่าสิบเอกวิชาญเงียบไปครู่หนึ่ง เขายกมือขึ้นปาดเหงื่อ ก่อนจะพึมพำด้วยน้ำเสียงแผ่วเบาจนแทบไม่ได้ยิน ผมบอกไม่ได้จริงๆ สารวัตร ชีวิตผมและครอบครัวจะตกอยู่ในอันตราย ทาวินรู้ทันทีว่าจ่าสิบเอกวิชาญกำลังกลัวบางสิ่งบางอย่างที่ยิ่งใหญ่กว่าการถูกจับกุม เขานำหลักฐานทั้งหมดที่ได้มารวมกัน และสรุปได้ว่าจ่าสิบเอกวิชาญเป็นเพียงหมากตัวหนึ่งในเกมอำนาจที่ซับซ้อนนี้ และผู้บงการที่อยู่เบื้องหลังยังคงลอยนวล ทาวินเดินออกจากห้องสอบสวนด้วยความรู้สึกที่ปะปนกัน เขามีความหวังที่จะปิดคดี แต่ก็ตระหนักว่าเส้นทางยังอีกยาวไกล และอุปสรรคที่รออยู่ข้างหน้าอาจจะยิ่งใหญ่กว่าที่เขาเคยเจอมาทั้งหมด